วันนี้ตอนที่ปลายตกเครื่องแล้วไปนั่งฟังเพลงนี้เข้ามาแล้วในจังหวะที่เราไปเช็คอินที่จะเข้าของบางกอกม,มีพี่รถตู้อ่ะที่เขาต้องมารับเราเพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องบินใช่ปะ่ะผมร้องไห้ตรงนั้นแล้วผมก็บอกว่าขอบคุณนะขอบคุณที่รอผมด้วยแล้วเราก็แล้วเราก็ฟังเพลงนี้มา มันดูเหมือนว่าเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราเจอปัญหาที่มันอยู่ตรงข้างหน้าเราจะต้องแก้มยังไงเราแบบเรา<ส>ไบสตันอยู่ตรงข้างหน้าแหละจนแบบว่าวัานนึงเราต้องไอเต้ยวันน้องจอดทิชชู่มาให้มัน <laughs> ไม่ได้ทำอะไรก <laughs> มันก็เลยสตันขึ้นมา เรื่องนี้มันจะวนอยู่ในหัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่แตแตตแตอยู่เห็นรูปแม่ขึ้นมาแล้วเราก็ว่าถ้าถ้าเราเติบโตขึ้นอะความสดใสของชีวิตเรามันน้อยลงไปมากไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้ตื่นมามันจะยังสดใสแบบวันนี้หรือเปล่าโลกมันจะสอนให้เราแข็งแกร่งขึ้น ความสดใสที่มันอยู่ในความแข็งแกร่งมันก็เลยหายไปไปไม่อยากให้ตรงนั้นมันหายไปไม่อยากเลยเหมือนวันนี้เราอยู่กับวงทุกคนเราอยู่ด้วยความสุขกันทุกคนเลยวันนี้ต่อให้จะมาสายหรือจะมาช้าทุกคนก็ยังคอยซับพอร์ตอยู่เสมอมันเลยเป็นอีกความคิดหนึ่ง แค่ทําทุกๆวันให้มันมีความสุขแล้วทุกๆวันมันจะสดใสเองเอาก็เลยเปลี่ยนแนวคิดว่าในมุมเล็กๆวันนี้ผนตกวันนี้ไปตกเครื่องแต่วันนี้อ่ะมีพี่ฝรั่งคนหนึ่งก็เป๋าไปอยู่ไกลมากแล้วพี่เขาเห็นปลายรีบที่จะต้องออกจากสนามบินออกจากเครื่องตรงนั้นไปให้เร็วที่สุดพี่เขาก็ยกกระเป๋ามาให้ทั้งที่พี่เขาเป็นฝรั่งนะ เขาแค่ชี้ว่าเขาพายุเขาเห็นเรารีบแล้วเขาก็รีบยกมาให้เรามันคือความแบบว่าที่เราเห็นในช่วงนั้นว่าเออในวันที่เราทําตัวแย่ในวันที่มันใจร้ายกับเราโดยการที่เราทําตัวของเราเองอ่ะมันยังมีเรื่องดีๆอยู่ผมเลยมองว่ามันเป็นความสดใสมันเป็นความน่ารักขึ้น ขอบคุณนะครับ,บไม่เป็นไรก็ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ด้วยขอบคุณที่ดันไลฟ์สตรีมของเราในทุกๆวันเลยวันนี้มีงานสองงานมีงานนุกชนดลด้วยที่อยู่กรุงเทพแล้วทุกคนก็ แบ่งกันไปหมดพักหมูดดาม่าไปได้ละความสุดใจความอะไรเอาเอา,เอาไปก่อนแต่มัน